ขอต้อนรับเข้าสู่ Lazada University ศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้การค้าออนไลน์ ในวิดีโอนี้เราจะนำเสนอเรื่อง วิธีการเช็ครายงานยอดซื้อ รายงานยอดซื้อเป็นแถบไฟล์ข้อความที่แสดงรายการขายทั้งหมด หรือรายการที่คุณได้รับการสั่งซื้อจากลูกค้าในช่วงระยะเวลาที่ระบุไว้ รายงานยอดซื้อแสดงให้เห็นถึงข้อมูลสำหรับการจัดการสินค้าของร้านค้า ซึ่งคุณได้รับระหว่างจำนวนวันที่คุณเลือก รวมถึงออเดอร์ที่ถูกยกเลิก หรือยืนยันการจัดส่ง เมื่อต้องการดาวน์โหลดรายงานการสั่งซื้อ ให้คุณเข้าสู่ระบบ Seller Center ไปที่คำสั่งซื้อ แล้วจัดการคำสั่งซื้อ จากนั้นคลิกนำข้อมูลออก คลิกนำข้อมูลออกทั้งหมด ถ้าคุณต้องการรายงานสำหรับการสั่งซื้อทั้งหมด รวมทั้งที่รายงานอยู่ระหว่างดำเนินการ รายงานที่พร้อมจะจัดส่งและจัดส่งแล้ว หากคุณต้องการแค่นำข้อมูลที่อยู่ระหว่างดำเนินการออก คุณสามารถไปที่ รอดำเนินการ คลิกนำข้อมูลออก และเลือกนำข้อมูลที่อยู่ระหว่างดำเนินการออกทั้งหมด อีกครั้ง ถ้าคุณเพียงต้องการที่จะนำข้อมูล รายการสั่งซื้อที่พร้อมจัดส่งออก คุณสามารถไปที่แท็บ พร้อมจัดส่ง คลิกนำข้อมูลออก แล้วเลือกนำข้อมูลรายการสั่งซื้อที่พร้อมจัดส่งออกทั้งหมด เช่นกันนี้ คุณยังสามารถทำแบบเดียวกับการสั่งซื้อที่จัดส่งแล้ว เพียงแค่คลิกนำข้อมูลออก เลือกนำข้อมูลรายการสั่งซื้อที่จัดส่งแล้วออกทั้งหมด นอกจากนี้ คุณยังสามารถเลือกช่วงเวลาที่คุณต้องการดาวน์โหลดรายงาน เพียงแค่คลิกที่ไอคอนปฏิทิน และเลือกช่วงวันที่ เมื่อคุณนำรายงานออกมาแล้ว สถานะการดาวน์โหลดจะแสดงที่นี่ โดยสถานะจะแสดงเป็นจัดคิว แต่หลังจาก 1 นาทีไปให้คลิกปุ่ม Refresh คุณจึงจะสามารถดาวน์โหลดรายงานได้ รูปแบบไฟล์ที่ส่งออกเป็น CSV ซึ่งคุณสามารถเปิดการใช้งานจาก MS Excel เลือกคอลัมน์ใน MS Excel สำหรับ Excel 2010 หรือ 2013 กรุณาเลือก Data จากนั้นเลือก Text to Column ตัวเลือกให้เป็น Delimited และคลิก Next คลิกที่ช่องรายการตรวจสอบสำหรับเครื่องหมายเซมิโคลอนและคัดเลือกข้อความ และเลือก Next ให้แท็บต่อไปขณะที่ General คลิก Finish แล้วคลิกโอเค ข้อมูลทั้งหมดใน Excel จะเปลี่ยนเป็นคอลัมน์ กรุณาเก็บเอกสารเป็น .xls หรือรูปแบบ .xlsx ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอให้มีความสุขกับการขายค่ะ